สร้างรายได้ดาวบน Facebook คืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าการสร้างรายได้นะครับนะแบบดาวเนี่ยใน Facebook เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการสร้างรายได้ใน Facebook นะครับนะในภาพรวมของเขาเนี่ยก็จะประกอบในเรื่องของการสร้างรายได้จากเนื้อหา และก็แยกออกมาตรงนี้นะครับเป็นการสร้างรายได้จากดาวนะครับ อันนี้เป็นรายได้จากการประมาณนะฮะจากดาวที่เข้าเกณฑ์มีทั้งหมด 11 ดวงนะครับ ผมเนี่ยนะฮะเพิ่งเปิดในการสร้างรายได้นะครับนะมาไม่กี่วันที่เป็นแบบใหม่นะครับต้องบอกว่าผมก็ทำคอนเทนต์ไปปกตินะครับ ก็ลงคลิปไปนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ผมลงไปนะครับนะสอนเพื่อนๆนะครับในเรื่องของการสร้างรายได้ของ Facebook นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะมียอดไลค์เนี่ยฮะ40,000นะครับนะกว่า แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยนะครับนะอยู่ประมาณ 3,000 แล้วก็ยอดแชร์ไปอยู่ที่ 5,000 นะครับอ่ะผมมาให้ดูนะครับนะอันนี้เป็นดาวนะเนี่ยที่เพื่อนส่งมาให้นะครับนะใครได้ดูคลิปนี้อยู่แถวนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะเนี่ยฮะผมเปิดให้ดูนะครับว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับนะที่ส่งดาวนะครับมาให้กำลังใจในส่วนของตัวคอนเทนต์ที่ผมทำลงไปนะครับ แล้วก็มีคนเข้าดูเนี่ยครับหลักล้านเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับเพิ่งเริ่มทำ Facebook นะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของ Facebook นะครับซึ่งในวันที่ 31 สิงหานี้นะครับเขาจะเปิดเต็มรูปแบบในเรื่องของการสร้างรายได้แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเราคอยมาติดตามดูว่าการสร้างรายได้เนี่ยแบบใหม่ของทาง Facebook เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองนะครับ Facebook เนี่ยนะครับเขาจะเชิญนะครับนะคนที่เคยเปิดสร้างรายได้เนี่ยนะครับเข้ามารับในส่วนของการเปิดสร้างรายได้เนี่ยแบบใหม่ที่เป็นการเปิดสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ นั่นก็คือรวมในส่วนของการสร้างรายได้จากวิดีโอนะครับการสร้างรายได้จากรีลแม้กระทั่งข้อความและก็รูปภาพนะครับ และรวมไปถึงตัวสตอรี่ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำเงินได้ เห็นไหมครับ Facebook นี่นะครับนะเขาให้คนเนี่ยนะครับทำคอนเทนต์เนี่ยลงไปในเพจหรือว่าใน Facebook ส่วนตัวที่เป็นโหมดมืออาชีพนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับนะอยู่ในประเทศนี้อยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ความรู้ตอนนี้มันเข้าถึงทุกคนได้แล้วนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีแนวทางหรือว่ามีไอเดียในการทำคลิปนะครับนะในเพจผมเองนะครับ ก็จะมีแนวทางต่างๆนะ ยุคนี้นะครับคุณสามารถที่จะใช้ AI ก็ได้นะในการที่คุณจะทำคลิปนะครับ หรือว่าทำรูปภาพหรือแม้กระทั่งสร้างข้อความ ซึ่งตอนนี้มันง่ายมากครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ถนัดเทคโนโลยีนะครับ คุณก็สามารถไปถ่ายอะไรแปลกๆ ใหม่ๆนะฮะที่คนที่อยู่ในเมืองกรุงไม่เคยเห็น แต่ว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณก็สามารถที่จะถ่ายได้นะ ผมเห็นคนถ่ายภาพในสวนในป่าเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คนไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับ มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยนะครับเข้าถึงคุณเพิ่มได้มากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ ผมก็เป็นกำลังใจนะครับ ผมครูอยู่ไปแล้วครับ